สวัสดีค่ะ นี่ เฮาสิเฮ็ดจั่งซี้ล่ะเริ่มต้นนี่น้ำมันดิบๆจั่งซี้เลยนี่ แล้วเฮาก็เอาเกลือใส่หมูกรอบหมักไว้ น้ำมันเย็นๆจั่งซี้ล่ะ แล้วเฮาก็เปิดแก๊สไฟอ่อนๆปิดฝามันแหน่ย้านมันแตกใส่เนาะ นี่วิธีเฮ็ด น้ำมันสดสดเปียกเปียกแบบ บ่ทันร้อนทันหยังเลยเย็นๆจั่งซี้ล่ะเรียงให้มันสวยๆงามๆจั่งซี้เราก็ เอาหมูกรอบลงไป นี่มันมาได้สูตรใหม่เราก็เลยเฮ็ดเบิ่งสูตรใหม่มันสิเป็นจั่งซั้นจั่งใด มันสิออกมาในลักษณะแบบเหลืองงามอร่ามเลย สิเป็นจั่งซี้ล่ะ เปิดไฟอ่อนๆน้ำมันก็น้ำมันใหม่เราบ่ต้องใส่น้ำมันเก่าน้ำมันใหม่ไปเลย เปิดไฟอ่อนๆ เดี๋ยวจะติด ติดไฟก่อนเนาะ ติดไฟก่อน เปิดไฟก่อน ไฟเฮา ให้มันอ่อนๆปาน ปานนี้ล่ะบ่ต้องใช้ความแรงหรอก มันสิค่อย อั่น ดิ้นของมันไปดอกเด็กดอกเด็กไป ประมาณกลางๆส่ำนี้ล่ะ ปล่อยมันเล่นไว้นี่ล่ะ เรียงแถวกันเป็นแนวเป็นแถวไปเลย นี่เราได้มาหนักหนัก เราสั่งแม่นบ่ สองกิโลกว่าจั่งซี้ก็สามร้อยสี่ร้อย นี่เราสิมีวิธีเฮ็ดจั่งใดจั่งสิได้ เราต้องเฮ็ดให้มันได้เดะ ถ้าเราเฮ็ดบ่ได้เราก็สิ บ่ได้หลายนะ มันสิออกมาแบบนี้ล่ะ ถ้าเราเปิดไฟอ่อนอ่อนไว้ บ่ต้องหา เตรียมฝาหม้อไว้ เออ เตรียมฝาหม้อไว้ถ้าปิดเนาะ เตรียมฝาหม้อไว้ถ้าปิด อืม ปิดไว้จั่งซี้ คันเราบ่ปิดไว้มันก็สิแตกใส่หน้าเราเดะ บุ่มบ่ำบุ่มบ่ำ โอ๊ย ตาหน่ายเดะพี่น้องเอ้ย เราก็ต้องปิดไว้ก่อน ถ้าบ่ซั้นนี่ มันก็สิแตกโบ๊ะเบ๊ะโบ๊ะเบ๊ะ อืม มันสิค่อยร้อน น้ำมันมันก็สิค่อยร้อนขึ้นมาเรื่อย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  เราต้องเฮ็ดใจเย็นเย็นทอดหมูกรอบใจร้อนบ่ได้ เราใจร้อนมันไหม้ดำปี๋โลดแหล้ว ปิดฝาไว้เนาะ ปิดโลด สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าวันแหน่เด้อ สุดสวยสุดหล่อทั่วโลก บ๊ายบาย